นายษิทราเบี้ยบังเกิดทนายความพร้อมด้วยนายชัยพลวิภาหรือลุงพลและนางสมพรหลาโพหรือป้าแตน เข้ายื่นเอกสารต่อศาลจังหวัดมุกดาหารเพื่อขอความเป็นธรรมกรณีหากตำรวจขอออกหมายจับ จะต้องมีการไต่สวนรวมถึงแสดงพยานหลักฐานก่อนเพราะผู้ที่ถูกออกหมายจับอาจจะถูกสังคมมองว่าเป็นผู้กระทำผิดจริง
พี่ๆนักข่าวทุกคนก็น่าจะพอทราบอยู่แล้วว่าผู้ต้องสงสัยเนี่ยคือใครนะครับแล้วตำรวจมุ่งเป้ามาทางไหนนะครับแต่ว่าถ้าเกิดถึงแม้ว่าท้ายที่สุดเนี่ยมันจะไม่ใช่ลุงพลเรายื่นไว้มันก็ไม่ได้เสียหายอะไรครับ
ไม่กังวลเหรอคะว่าการที่ยื่นเนี่ยมันเป็นเหมือนถ้าพูดบ้านๆมันเป็นเหมือนการร้อนตัวหรือเปล่าคะ
ครับ ไม่ใช่ครับผมว่ามันไม่ได้เกี่ยวการร้อนตัวเขาเรียกว่าเป็นการเตรียมการดีกว่านะครับมันเป็นสิทธิ์ที่เราจะทำได้นะครับ
แล้วอะไรทำให้หลักเหตุผลหรือหลักฐานหรือข้อมูลอะไรที่จะทำให้ศาลเนี่ยรับในการให้ข้อมูลตรงนี้คะ
คือศาลโดยปกติท่านรับอยู่แล้วนะครับแต่ว่าท่านจะมีดุลพินิจให้ไต่สวนหรือเปล่าอันนี้เป็นดุลพินิจของศาลท่าน
นายษิทรายังระบุว่ามีเงื่อนไขที่ต้องพิจารณานะครับก่อนตัดสินใจว่าจะช่วยเหลือทางคดีเด็กหญิงเสียชีวิตให้กับนายชัยพลหรือไม่ โดยเงื่อนไขสามข้อคือหนึ่งต้องคุยกับนายชัยพลก่อน สองต้องคุยกับพยานก่อนและสามไปดูที่เกิดเหตุก่อน ซึ่งในวันพรุ่งนี้นายษิทราจะไปดูจุดเกิดเหตุที่ภูเขาหินเหล็กไฟก่อนที่จะมาพิจารณานะครับว่าจะรับทำคดีหรือไม่ ซึ่งก็ระบุความตั้งใจที่จะมาช่วยเหลือนายชัยพลอยู่แล้วครับ